วิววิวสวยงามค่ะ ดูบ่อนะคะบ่อบ่อ ท้องฟ้าสวยงามสงบ ร่มเย็นนะคะ เป็น อ่าเป็นป่า ป่าที่นำปลูกอีกประมาณเจ็ดสิบไร่นะคะ ก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ ใหญ่มากค่ะที่อยู่เพื่อนดูวิว วิวยามเช้าๆนะคะ เมื่อคืนนี้ ฝนตกทั้งคืนค่ะ ฝน ประมาณสิบ เจ็ดสิบปีได้แล้วมั้งเพื่อนๆชมวิวชมป่าค่ะ ก็ เดี๋ยวก็จะมาปลูกป่ากันอีกแล้ว วัน ประมาณวันที่ยี่ของสองนะคะ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศมาไล่ เจ็ดสิบกว่าไร่นะคะ ยัง หลายปีแล้วค่ะน่าจะไปเพราะว่า มันเละมันดินมันเละ ค่ะดินมันเละนะคะ ต้นไม้นานาชนิดนะคะเพื่อนๆวิววิวสวยงามค่ะ ดูบ่อนะคะบ่อบ่อ ท้องฟ้าสวยงามไปเพราะว่า มันเละมันดินมันเละ ค่ะดินมันเละนะคะ ต้นไม้นานาชนิดนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ มาเก็บผัก พาเพื่อนไปให้ดูค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะหลวงพ่อ สวยงามปลูกอีกประมาณเจ็ดสิบไร่นะคะ ก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ ใหญ่มากค่ะที่อยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่คือทาง ด้านหลังค่ะเดินชมวิวมาเรื่อยๆของสองนะคะ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศมาก็เริ่ม ปฏิบัติธรรมแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มปฏิบัติธรรมกันแล้ว แม่สุชาดาก็จะมาปลูกอีกประมาณเจ็ดสิบไร่นะคะ ก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ ใหญ่มากค่ะที่อยู่ดูวิวไปด้วยนะคะพาเพื่อนๆชมวิวค่ะ ไปเพราะว่า มันเละมันดินมันเละ ค่ะดินมันเละนะคะ ต้นไม้นานาชนิดนะคะเพื่อนๆตกทั้งคืนเลย เช้านี้ก็เลยดูอากาศ ครึ้มๆนกก็บินว่อนเลยค่ะบินว่อน งาม นี่ค่ะกว้างมากค่ะ ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเท่าเท่ากับอายุหลานสาว มากกว่านิดนึง ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว ค่ะเพื่อนๆชมวิวชมป่าค่ะ ก็ เดี๋ยวก็จะมาปลูกป่ากันอีกแล้ว วัน ประมาณวันที่มาเก็บผักบุ้ง เก็บเสร็จแล้วล่ะ แต่ไปด้วยปลูก ต้นไม้หลากชนิดค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนชมวิวค่ะวันนี้ วิว ก็หลังโน้นก็ยังไม่ได้นี่อ่ะยังไม่ยังไม่ได้ปลูกน่าจะปลูกวันประมาณเดือนนี้แหละค่ะ มาเริ่มปลูกอีกประมาณเจ็ดสิบไร่นะคะ ก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ ใหญ่มากค่ะที่อยู่ตกทั้งคืนเลย เช้านี้ก็เลยดูอากาศ ครึ้มๆนกก็บินว่อนเลยค่ะบินว่อน นี่ก็ลูกกระดิ่งลูกกระดิ่งนะคะเคยถ่ายให้เพื่อนดูครั้งหนึ่งแล้วเท่าเท่ากับอายุหลานสาว มากกว่านิดนึง ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเก็บผัก พาเพื่อนๆของสองนะคะ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศมาค่ะเพื่อนๆ นี่คือทาง ด้านหลังค่ะเดินชมวิวมาเรื่อยๆ ที่สิบนี่ก็จะมาปลูกป่ากันแล้ว ก็หลังโน้นก็ยังไม่ได้นี่อ่ะยังไม่ยังไม่ได้ปลูกน่าจะปลูกวันประมาณเดือนนี้แหละค่ะ มาเริ่มขออนุญาตนะหลวงพ่อ สวยงามค่ะเพื่อนๆ นี่คือทาง ด้านหลังค่ะเดินชมวิวมาเรื่อยๆ ค่ะเพื่อนๆ นี่คือทาง ด้านหลังค่ะเดินชมวิวมาเรื่อยๆ วิววิวสวยงามค่ะ ดูบ่อนะคะบ่อบ่อ ท้องฟ้าสวยงามสวัสดีค่ะ มาเก็บผัก พาเพื่อนๆลูกกระดิ่ง ลูกดิ่ง ปฏิบัติธรรมที่นี่ทุกวันอาทิตย์ค่ะทุกวันอาทิตย์ ทุกวันพระค่ะ เพื่อน นะคะ ก็เริ่ม ปฏิบัติธรรมแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มปฏิบัติธรรมกันแล้ว แม่สุชาดาก็จะมา ที่นี่ก็คือของสองค่ะ สถานปฏิบัติธรรม สงบเงียบค่ะไปด้วยปลูก ต้นไม้หลากชนิดค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนชมวิวค่ะวันนี้ วิว ปลูกอีกประมาณเจ็ดสิบไร่นะคะ ก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ ใหญ่มากค่ะที่อยู่คลองสองนะคะ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศมา นี่ก็ลูกกระดิ่งลูกกระดิ่งนะคะเคยถ่ายให้เพื่อนดูครั้งหนึ่งแล้ว ลูกกระดิ่ง ลูกดิ่งให้ดูค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะกว้างมากค่ะ ประมาณ เจ็ดสิบกว่าไปด้วยปลูก ต้นไม้หลากชนิดค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนชมวิวค่ะวันนี้ วิว วิววิวสวยงามค่ะ ดูบ่อนะคะบ่อบ่อ ท้องฟ้าสวยงามค่ะเพื่อนๆ นี่คือทาง ด้านหลังค่ะเดินชมวิวมาเรื่อยๆวิววิวสวยงามค่ะ ดูบ่อนะคะบ่อ ท้องฟ้าสวยงามดูวิวไปด้วยนะคะพาเพื่อนๆชมวิวค่ะ นี่ก็ลูกกระดิ่งลูกกระดิ่งนะคะเคยถ่ายให้เพื่อนดูครั้งหนึ่งแล้วเพื่อนดูวิว วิวยามเช้าๆนะคะ เมื่อคืนนี้ ฝนตกทั้งคืนค่ะ ไม่กล้าเดินเข้าไป ไม่ทราบว่าจะมีเห็ดหรือเปล่าเนาะ แต่เราก็ไม่กล้าเดินเข้าสงบ ร่มเย็นนะคะ เป็น อ่าเป็นป่า ป่าที่นำเท่าเท่ากับอายุหลานสาว มากกว่านิดนึง ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว ค่ะ เพิ่งจะออกจากรังมั้งคะ ฝนตกตอนนี้ก็ยัง แย่ๆอยู่นะคะ ฝนก็ยังแย่ๆอยู่ ก็เริ่ม ปฏิบัติธรรมแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มปฏิบัติธรรมกันแล้ว แม่สุชาดาก็จะมา ไม่กล้าเดินเข้าไป ไม่ทราบว่าจะมีเห็ดหรือเปล่าเนาะ แต่เราก็ไม่กล้าเดินเข้าไร่ เจ็ดสิบกว่าไร่นะคะ ยัง หลายปีแล้วค่ะน่าจะ เพื่อนๆชมวิวชมป่าค่ะ ก็ เดี๋ยวก็จะมาปลูกป่ากันอีกแล้ว วัน ประมาณวันที่ ประมาณสิบ เจ็ดสิบปีได้แล้วมั้ง ก็หลังโน้นก็ยังไม่ได้นี่อ่ะยังไม่ยังไม่ได้ปลูกน่าจะปลูกวันประมาณเดือนนี้แหละค่ะ มาเริ่มป้าเพื่อน